สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อผมว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้หลายคน เอ๊ะนิดนึง คือมีเรื่องเล่ากันมานะครับว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังเคยถูกเข้าใจผิด หรือแบบว่าถูกกล่าวหาในทางที่ไม่จริง เคยได้ยินกันไหมครับว่า พระองค์ทรงติเตียนการบำเพ็ญตบะทุกรูปแบบเลย หรือว่าวิจารณ์ผู้ที่ใช้ชีวิตแบบเอ่อเศร้าหมองทุกคน วันนี้เราจะมาลองสำรวจกันดูครับว่าจริง ๆ แล้วเป็นยังไง มาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นบทสนทนาในพระสูตรโดยตรงเลย มาดูกันว่าเอ่อพระองค์สอนเรื่องการฝึกฝนตนเองยังไงกันแน่ แล้วก็มีมุมมองต่อวิถีชีวิตที่มันหลากหลายในแบบไหน แล้วก็แนวทางการตัดสินเรื่องต่างๆ ที่พระองค์ชี้แนะไว้คืออะไรกันแน่
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ เรื่องการตรวจสอบข้อมูลที่ได้ยินมาเนี่ยสำคัญมาก อย่างในบทสนทนาที่เราจะดูกันวันนี้ ก็มีเอ่อผู้ที่ได้ยินข่าวลือมาจริง ๆ นะคะ แล้วก็เข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย ซึ่งพระองค์ก็ทรงให้โอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ อันนี้ก็นับเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เราจะได้เข้าใจคำสอนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังตามๆกันมา
ครับ เริ่มต้นจากความเข้าใจผิดอันแรกเลย ที่ว่าพระองค์ติเตียนผู้บำเพ็ญตบะทุกคน ในแหล่งข้อมูลนี้เล่าถึงเอ่อกามินีนะครับที่เข้าไปทูลถามตรงๆเลยบอกว่า ถ้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินมาว่าพระสมณโคดมเนี่ยติเตียน ติโทษ ค่อนแคะผู้บำเพ็ญตบะ ผู้ใช้ชีวิตอย่างเศร้าหมองทุกคนโดยส่วนเดียว ข้อนี้จริงหรือไม่
อืม ค่ะ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิเสธอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า ดูก่อนคามินี ผู้ใดกล่าวอย่างนั้น ผู้นั้นชื่อว่ากล่าวตุเราด้วยคำอันไม่จริง คือพระองค์ทรงยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้ติเตียนหรือด่าว่าคนเหล่านั้นทั้งหมดอย่างที่เขากล่าวหากัน การเหมารวมแบบนั้นน่ะไม่ถูกต้องเป็นการใส่ความค่ะ
ครับ แล้วก็เหมือนจะไม่ใช่ครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ ที่มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้น เพราะในแหล่งข้อมูลก็เหมือนยกตัวอย่างอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น ข่าวลือว่าพระองค์สอนให้ทำทานเฉพาะกับเอ่อกลุ่มของตนเอง หรืออีกเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องที่ไม่ไหว้พราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาบวชมาก่อน อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ไม่ให้ความเคารพผู้ใหญ่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เรื่องไม่ไหว้ผู้บวชก่อนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของการมองไปที่แก่นแท้เลยนะคะ คือคนก็สงสัย เอ๊ะทำไมพระองค์ซึ่งบวชตอนพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะตรัสรู้เมื่อ สามสิบห้า ทำไมถึงไม่ไหว้พราหมณ์ที่อายุ แปดสิบ เก้าสิบ ที่เขาบวชมานานกว่า พระองค์ก็ไม่ได้ตอบเรื่องอายุหรือว่าลำดับการบวชใช่ไหมคะ แต่ทรงถามกลับไปถึงเป้าหมายของการบวชว่าบวชไปเพื่ออะไร ก็เพื่อดับทุกข์เพื่อชนะความตายใช่ไหมคะ แล้วพราหมณ์เหล่านั้นน่ะทำได้หรือยัง
อ๋อ
ซึ่งคำตอบก็คือยัง
ใช่ค่ะคำตอบคือยัง ทีนี้พระองค์ก็เลยทรงอธิบายเปรียบเทียบ
ครับ เปรียบเทียบว่ายังไงครับ
ทรงใช้คำอุปมาเรื่องลูกไก่ฟักออกจากไข่ค่ะ เหมือนแม่ไก่ออกไข่มาหลายฟอง อาจจะมีบางฟองวางก่อน บางฟองวางหลัง แต่ว่าลูกไก่ตัวไหนที่ใช้จะงอยปากหรือว่าเล็บเท้าเนี่ยเจาะเปลือกไข่ออกมาได้สำเร็จเป็นตัวแรกสุด ลูกไก่ตัวนั้นล่ะค่ะ ที่สมควรเรียกว่าเป็นผู้เจริญที่สุด หรือว่าเป็นพี่ ไม่ใช่ตัวที่อยู่ในไข่ที่ถูกวางไว้ก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพระองค์เปรียบเหมือนกับว่า พระองค์เองเนี่ยทรงเป็นผู้ที่เจาะกระป๋อฟองแห่งอวิชชา คือความไม่รู้ออกมาได้สำเร็จก่อนใคร ตรัสรู้ธรรม บรรลุนิพพานได้ก่อนใครในโลก เพราะฉะนั้นในแง่ของการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติเนี่ย พระองค์ก็เลยเปรียบเหมือนพี่ ผู้ที่ควรแก่การเคารพโดยธรรม ไม่ใช่ลำดับอาวุโสทางโลก หรือว่าแค่ระยะเวลาที่บวชมานานกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการให้ความสำคัญกับสาระหรือผลลัพธ์ของการปฏิบัติ มากกว่าแค่รูปแบบหรือลำดับอาวุโสภายนอกเพียงอย่างเดียวค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยเรื่องนี้ ทีนี้มาคลี่คลายเรื่องนี้กันต่อ หลังจากที่ทรงแก้ความเข้าใจผิดไปแล้ว พระองค์ก็ทรงชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นการปฏิบัติแบบไหนล่ะครับ ที่พระองค์ทรงเห็นว่าไม่ควรทำมีไหมครับ
มีค่ะ พระองค์ทรงชี้ไปที่ทางสุดโต่งสองสายที่นักบวชหรือว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ควรจะไปข้องแวะเลย คือหนึ่งคือกามสุขริกานุโยคค่ะ อันนี้คือการหมกมุ่น พัวพัน หลงไหลในกามคุณ พวกรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสที่มันน่าพอใจทั้งหลาย ซึ่งพระองค์ตรัสว่ามันเป็นของต่ำทราม เป็นวิถีของชาวบ้าน ไม่ใช่ทางของผู้ที่แสวงหาความหลุดพ้น แล้วก็ไม่มีประโยชน์ในการนำไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยค่ะ สอง คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค อันนี้คือการทรมานตนเองให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างครับ การทรมานตน
ก็อย่างเช่น การยืนขาเดียว การอดอาหารแบบแสนสาหัส หรือการทำอะไรที่ทำให้ร่างกายมันเป็นทุกข์อย่างรุนแรงอะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ทางของผู้รู้ แล้วก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะมันไม่ได้นำไปสู่ปัญญา หรือว่าการดับทุกข์ที่แท้จริง
อ๋อ เหมือนกับว่าสุดโต่งไปทางสบายเกินไปพัวพันในกามก็ไม่ใช่ หรือสุดโต่งไปทางทรมานตัวเองเกินไป ก็ไม่ใช่อีก
ใช่ค่ะ ทั้งสองทางนั้นพระองค์ตรัสเลยว่ามันไม่นำไปสู่ความสงบ ไม่นำไปสู่ความรู้แจ้งหรือนิพพาน เป็นการปฏิบัติที่มันเอ่อไม่ประกอบด้วยปัญญาค่ะ
แล้วทางเลือกที่ถูกต้องล่ะครับ ที่มันไม่ใช่ทางสุดโต่งทั้งสองอย่างนี้มันคืออะไรครับ
คือมัชฌิมาปฏิปทาค่ะ หรือที่เราเรียกว่าทางสายกลาง ที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เอง ทางสายกลางนี่ไม่ใช่การประนีประนอมแบบเอ่อครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ แต่คืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่มันสมดุล แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน ประกอบด้วยองค์ประกอบแปดอย่างที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน อาจจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ได้ค่ะ คือกลุ่มแรกคือกลุ่มปัญญา ก็จะมีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ เข้าใจถูกต้อง แล้วก็สัมมาสังกัปปะ ความคิดดำริชอบ ไม่เบียดเบียนไม่พยาบาท กลุ่มที่สองคือกลุ่มศีล หรือความประพฤติ ก็จะมีสัมมาวาจา พูดจาชอบ เว้นพูดเท็จ คำหยาบ ส่อเสียดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ เว้นฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม แล้วก็สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ ไม่ทุจริต กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มสมาธิ การฝึกจิตค่ะ ก็จะมีสัมมาวายามะ ความเพียรพยายามชอบ ละอกุศล เจริญกุศล สัมมาสติ ความระลึกชอบ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็สัมมาสมาธิ การตั้งใจมั่นชอบ มีจิตสงบเป็นหนึ่งเดียว มักมีองค์แปดนี่แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ความสงบระงับ ความรู้ยิ่ง การตรัสรู้ แล้วก็พระนิพพานในที่สุด
โอ้โหพอฟังองค์ประกอบ แปด อย่างแล้วรู้สึกว่าครอบคลุมมาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้เอ่อตรงนี้แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจจริง ๆ คือนอกจากจะชี้ทางสายกลางสำหรับผู้ปฏิบัติแล้วเนี่ย พระองค์ยังทรงมีมุมมองต่อเอ่อคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตทางโลก หรือที่เรียกว่าผู้บริโภคกาม อย่างละเอียดมากๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ตัดสินไปเลยว่าดีหรือไม่ดีถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก คือพระองค์ไม่ได้มองคนแบบขาวกับดำไปเลยนะคะ แต่ทรงจำแนกผู้คนที่ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณเนี่ยว่าอย่างเป็นระบบมากๆ โดยพิจารณาจากหลายปัจจัยประกอบกัน ไม่ใช่แค่ดูว่ารวยหรือจน หรือทำบุญหรือไม่ทำบุญแค่นั้น แต่ดูไปถึงอย่างแรกคือที่มาของทรัพย์ค่ะ หามาโดยชอบธรรมสุจริต หรือว่าหามาโดยทุจริตไม่ชอบธรรม หรือว่าหามาทั้งสองทางปนๆกัน อย่างที่สองคือ การใช้ทรัพย์เพื่อตนเอง พอหามาได้แล้วเนี่ย ใช้เลี้ยงดูตัวเองให้มีความสุขตามสมควรไหม หรือว่าอดอดอยากอยากทั้งที่มีทรัพย์ อย่างที่สามคือการใช้ทรัพย์เพื่อผู้อื่น มีการแบ่งปันไหมทำบุญทำทานช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า และอย่างที่สี่อันเนี้ยสำคัญมากค่ะ คือทัศนคติที่มีต่อทรัพย์ คือยังมีความละโมบ ยังยึดติดหลงไหล พัวพันในทรัพย์นั้นอยู่ไหม หรือว่าบริโภค ใช้สอยด้วยปัญญา เห็นโทษของความยึดติด แล้วก็พยายามหาทางที่จะสลัดออกไป
โห ละเอียดมาก ๆ เลยครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ดูการกระทำภายนอก แต่ดูไปถึงวิธีคิด แล้วก็ระดับความยึดติดในใจด้วยสินะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการมองแบบรอบด้านจริง ๆ นะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ นะคะ ลองเปรียบเทียบคนสองแบบนี้ดู แบบแรกที่เอ่อถูกติเตียนมากๆ เลย ก็คือคนที่หาทรัพย์มาโดยไม่ชอบธรรม เช่น ไปคดโกงเขามา แล้วก็ไม่ใช้เลี้ยงตัวเองให้มีความสุขด้วย คือตระหนี่มากแล้วก็ยังไม่แบ่งปันทำบุญอะไรเลย อันนี้ก็คือมีแต่ส่วนที่น่าตำหนิทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนอีกแบบที่ทรงสรรเสริญมากที่สุด ที่เรียกว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศเลยเนี่ย ก็คือคนที่หาทรัพย์มาโดยชอบธรรมสุจริต แล้วก็ใช้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวให้มีความสุขตามสมควรด้วย มีการแบ่งปันทำบุญกุศล แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ละโมบ ไม่หลง ไม่พัวพันในทรัพย์สินนั้น บริโภคด้วยปัญญาเห็นโทษภัยของความยึดติด มีใจที่พร้อมจะสละออกได้เสมอ แบบนี้พระองค์ทรงสรรเสริญทุกด้านเลยค่ะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ จริง ๆ การจำแนกมันละเอียดกว่านี้อีกเยอะเลย แต่หลักการสำคัญคือ พระองค์ทรงพิจารณาหลายมิติทั้งวิธีหาวิธีใช้แล้วก็ทัศนคติ ไม่ได้ตัดสินแบบเหมารวมค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ฟังและเห็นภาพเลยว่า เป็นการประเมินที่ยุติธรรมมากๆ แล้วก็มองลึกถึงคุณภาพของใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอก ทีนี้เอ่อกลับมาที่ประเด็นผู้มีตบะ หรือนักบวชที่ปฏิบัติแบบเข้มงวดนะครับ ถ้าพระองค์ไม่ได้ติเตียนทั้งหมด แล้วทรงจำแนกความแตกต่างของคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
หลักการคล้ายๆกันเลยค่ะ คือทรงดูที่ผลลัพธ์ของการปฏิบัตินั้น ไม่ใช่แค่ดูความเข้มงวดภายนอก พระองค์ทรงจำแนกผู้บำเพ็ญตบะ คือคนที่ทำตนให้เดือดร้อน โดยพิจารณาว่าการปฏิบัตินั้นน่ะนำไปสู่ความสำเร็จในธรรมะระดับไหนบ้าง คือดูว่า หนึ่ง. บรรลุกุศลธรรมหรือไม่ กุศลธรรมก็คือคุณธรรมความดีพื้นฐานจิตใจที่ดีงามอะค่ะ สอง. บรรลุอุตริมนุสธรรมหรือไม่ อันนี้คือธรรมอันยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดา เช่นพวกฌานสมาบัติ หรือว่ามรรคผลนิพพาน
อ๋อ หมายความว่าแค่พยายามอย่างหนักทรมานตนเองเนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จเสมอไปถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ความพยายามอย่างเดียวไม่พอ ต้องดูผลด้วยค่ะ ลองดูตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะ แบบที่ถูกติเตียนมากที่สุดเลยก็คือคนที่บำเพ็ญตนเข้มงวดมากๆ แต่ไม่บรรลุอะไรเลย ทั้งกุศลธรรมพื้นฐานแล้วก็ทำขั้นสูงก็ไม่ได้ แบบนี้ก็เท่ากับว่าทรมานตัวเองโดยเปล่าประโยชน์จริงๆใช่ค่ะ
เสียแรงเปล่าเลย
เสียแรงเปล่าเลย ส่วนอีกแบบที่เอ่อน่ายกย่อง แม้ว่าจะยังมีการติงอยู่บ้างก็คือคนที่บำเพ็ญตนเข้มงวด แล้วบรรลุได้ทั้งกุศลธรรมพื้นฐานและธรรมขั้นสูงได้สำเร็จด้วย กลุ่มนี้พระองค์ก็ทรงสรรเสริญนะคะ ในความสำเร็จที่เขาได้บรรลุธรรม แต่ก็ยังทรงติงในส่วนที่ว่าเออการทำตนให้เดือดร้อนเกินไปนั้นน่ะ อาจจะไม่จำเป็นเสมอไปก็ได้นะในการบรรลุธรรมนั้น เพราะว่าทางสายกลางก็สามารถบรรลุได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องลำบากเท่า
ครับครับ
ประเด็นสำคัญเลยก็คือ พระองค์สอนให้มองทะลุเปลือกนอกของการปฏิบัติที่ดูเคร่งครัดนะคะ ให้ไปดูที่ผลลัพธ์ที่แท้จริงข้างในจิตใจ ว่ามันได้ขัดเกลากิเลสจริงไหม หรือว่าบรรลุปัญญาความหลุดพ้นได้หรือเปล่า
ครับ การมองแบบนี้ช่วยให้เราไม่ตัดสินคนจากแค่รูปลักษณ์ภายนอกจริง ๆ นะครับ อันนี้สำคัญมาก ทีนี้เอ่อมีคำถามสำคัญต่อมาครับว่า และอะไรคือต้นตอหรือสาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยคิดเบียดเบียนตนเอง หรือว่าไปเบียดเบียนผู้อื่นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือผู้ปฏิบัติตามครับ
ในบทสนทนากับกามินี พระพุทธเจ้าทรงชี้ไปที่รากเหง้าของปัญหาเลยค่ะ ว่าความคิดและการกระทำที่จะเบียดเบียนตัวเอง หรือเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีเหตุปัจจัยมาจากกิเลสพื้นฐาน สาม ตัวในใจเรานี่เองค่ะ คือ ราคะ ก็คือความอยากได้ ความกำหนัดยินดี ความโลภ ความติดใจ โทสะ คือความโกรธ ความเกลียด ความขัดเคือง ความคิดประทุษร้าย โมหะ คือความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ความเข้าใจผิด
อ๋อ แสดงว่ากิเลสสามตัวนี้เองที่เป็นตัวผลักดันอยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่จิตเราถูกราคะ โทสะ หรือโมหะเนี่ยครอบงำ มันก็จะเกิดความคิดที่จะเบียดเบียนตนเองขึ้นมาได้ เช่นทำร้ายตัวเอง หรือทรมานตนโดยเปล่าประโยชน์ หรือคิดเบียดเบียนผู้อื่น เช่น ไปโกงเขา ทำร้ายเขา หรือทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ แต่เมื่อใดก็ตามค่ะ ที่บุคคลสามารถเจริญปัญญาจนละกิเลสเหล่านี้ได้ ความคิดที่จะเบียดเบียนเหล่านั้นมันก็จะดับไปเองโดยสิ้นเชิง การเข้าใจและเห็นความจริงในเรื่องนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ซึ่งพระองค์ตรัสว่ามีคุณลักษณะพิเศษคือ สันทิฏฐิโก คือเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะเห็น จะประจักษ์ได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องเชื่อใคร อากาลิโก คือให้ผลได้ทันที ไม่จำกัดกาลเวลา ทำเมื่อไหร่เห็นผลเมื่อนั้นเลย เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเชิญชวนให้คนอื่นมาพิสูจน์มาดูได้เลย โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมนำเข้ามาใส่ใจปฏิบัติในตนเอง ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ ผู้มีปัญญาเนี่ยจะรู้แจ้งได้เฉพาะตนจริงๆ
โห ฟังดูเป็นธรรมะที่เน้นการลงมือปฏิบัติ แล้วก็พิสูจน์ผลด้วยตัวเองจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเชื่อตามๆกันไป
ใช่ค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย คือการท้าทายให้มาพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติจริงๆค่ะ
ครับ แล้วบทสรุปของเรื่องราวระหว่างพระพุทธเจ้ากับกามินีล่ะครับ เป็นยังไงหลังจากที่เขาได้ฟังคำอธิบายทั้งหมดนี้
กามินีก็เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยค่ะ เขากล่าวสรรเสริญพระธรรมเทศนาบอกว่าเหมือนกับคนหงายของที่คว่ำอยู่ หรือเปิดของที่ปิดอยู่ หรือเหมือนบอกทางให้กับคนหลงทางหรือว่าตามประทีปในที่มืดทำให้มองเห็นได้ชัดเจน แล้วในที่สุดเขาก็ประกาศตนขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุดตลอดชีวิตเลยค่ะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา แล้วก็การอธิบายอย่างมีเหตุผลเนี่ยสามารถขจัดความเข้าใจผิด แล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องได้จริงๆ
ครับ การที่พระองค์ทรงเน้นย้ำเรื่องการตัดสินอย่างยุติธรรมแล้วก็รอบด้านนี่น่าสนใจมากๆเลยครับ มีหลักการอื่นๆอีกไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีค่ะ ในบทสนทนาอีกแห่งหนึ่งนะคะ กับพราหมณ์ชื่อโปตลิยะ พระองค์ได้ทรงจำแนกวิธีการที่คนเรามักจะใช้ตัดสินคนอื่นนะคะ ไว้สี่แบบ แล้วก็ทรงชี้ว่าแบบไหนดีที่สุดคือ หนึ่ง บางคนติเตียนอย่างเดียวเลยไม่เคยชมใคร สอง บางคนสรรเสริญอย่างเดียวเลยไม่เคยติใคร สาม บางคนไม่ติไม่ชม วางเฉยไปเลย ไม่แสดงความเห็นใดๆ สี่ บางคนติเตียนในส่วนที่ควรติ และสรรเสริญในส่วนที่ควรสรรเสริญ ว่าไปตามความจริง โดยเลือกกาลเวลาที่เหมาะสมในการพูดด้วย
อ๋อ แบบที่สี่นี่เอง
ใช่ค่ะ พระองค์ตรัสว่าแบบที่สี่นี้แหละค่ะที่เป็นวิธีที่ประเสริฐที่สุดเลย เพราะว่ามันต้องอาศัยทั้งปัญญาในการมองเห็นความจริงทั้งสองด้าน แล้วก็ต้องอาศัยความฉลาดในการรู้จังหวะ รู้กาลเทศะที่เหมาะสมในการสื่อสารด้วย ไม่ใช่แค่การมองด้านเดียว หรือว่าการนิ่งเฉยไปเสีย
ครับครับ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรติเมื่อไหร่ควรชม ตามความเป็นจริง แล้วก็ตามเวลาที่เหมาะสมนี่เองที่เป็นเลิศที่สุด ไม่ใช่การมองแค่ด้านเดียว หรือการไม่พูดอะไรเลย แล้วเป้าหมายของการที่เรามาศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนทั้งหมดนี้เนี่ย เพื่อให้เกิดผลอะไรในตัวเราครับ
ก็คือการขัดเกลากิเลสเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์นะคะ ซึ่งผลของการปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะนำไปสู่คุณธรรมที่เรียกว่ากถาวัตถุสิบประการ มันเป็นเหมือนเครื่องบ่งชี้ความก้าวหน้าในการปฏิบัติของเรานะคะ เช่น ความเป็นผู้มักน้อย คือต้องการน้อยลง ความสันโดษ คือยินดีในสิ่งที่เรามีอยู่ ความสงบสงัด การไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ การมีความเพียรที่ถูกต้อง การมีศีลที่บริสุทธิ์ การมีสมาธิที่มั่นคง การเกิดปัญญาเห็นแจ้ง ความหลุดพ้นจากกิเลสวิมุตติ แล้วก็ความรู้ความเห็นในความหลุดพ้นนั้น วิมุตติญาณทัศนะ คุณธรรมเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเครื่องขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ แล้วพระองค์ยังตรัสด้วยว่า แม้เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย ธรรมะและวินัยที่ทรงแสดงและบัญญัติไว้นี้ จะเป็นศาสดา เป็นครูสอนแทนพระองค์ต่อไปค่ะ
ครับ โอ้โห จากการที่เราได้สำรวจเนื้อหากันในวันนี้เนี่ย ก็ได้ข้อคิดสำคัญกลับไปหลายอย่างเลยนะครับ ข้อแรกเลยก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธการฝึกฝนตนเองหรือว่าการทำตบะไปเสียทั้งหมด แต่ทรงปฏิเสธแนวทางที่มันสุดโต่งเกินไป แล้วก็สอนทางสายกลางที่ประกอบด้วยปัญญา ข้อสองคือ พระองค์ทรงมีมุมมองต่อผู้คนแล้วก็วิถีชีวิตที่หลากหลายเนี่ยอย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วก็ยุติธรรมมากๆเลย ไม่ได้ตัดสินใครแบบผิวเผินหรือว่าเมารวม แต่พิจารณาจากปัจจัยหลาย ๆ ด้าน ทั้งการกระทำเจตนาแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วย และข้อ สาม คือ ทรงชี้หนทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อการพ้นทุกข์ นั่นก็คือการทำความเข้าใจความจริงของชีวิต แล้วก็ลดละกิเลสที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ คือราคะโทสะโมหะนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะ คือวิธีการที่พระพุทธเจ้าทรงมองและประเมินผู้คนอย่างรอบด้าน ที่พิจารณาทั้งส่วนที่ดี ส่วนที่ยังบกพร่องตามความเป็นจริง แล้วก็เลือกกาลเทศะที่เหมาะสมเนี่ย มันแตกต่างจากวิธีที่พวกเราส่วนใหญ่มักจะใช้ตัดสินสถานการณ์ หรือตัดสินผู้คนในสังคมปัจจุบัน ที่บางทีมันอาจจะรวดเร็ว ฉาบฉวย หรือมองแค่เพียงด้านเดียวอย่างไรบ้างคะ และถ้าเราลองนำหลักการมองอย่างรอบด้าน ไม่ตัดสินแบบเหมารวมเนี่ย มาปรับใช้ในการมองเรื่องราวต่างๆ หรือผู้คนรอบตัวเราให้มากขึ้น มันอาจจะช่วยให้เราเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น เห็นมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม หรือว่าอาจจะช่วยลดความขัดแย้งลงได้อย่างไรบ้าง น่าจะเป็นแง่คิดที่ดีที่จะนำไปพิจารณาต่อยอดกันดูได้นะคะ
คุยกันมาตั้งนาน อาจจะเยอะไปหน่อยใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้พลาดประเด็นสำคัญ ผมสรุปมาให้แล้วครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือวิธีรับมือกับคำวิจารณ์และข่าวปลอมในสไตล์ของพระพุทธเจ้า เรามาดูกันครับว่าท่านเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ที่แม้แต่ในยุคนี้ก็ยังนำมาใช้ได้เป็นอย่างดีได้ยังไง ผมว่าคำถามนี้นะครับ โดนใจพวกเราในยุคนี้มากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือในโซเชียลมีเดียเนี่ย เวลาที่เราเจอข้อมูลที่ไม่จริง หรือคำวิจารณ์ที่มาจากความเข้าใจผิดเนี่ย เราควรจะจัดการกับมันยังไงดี เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ระดับพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย จะมีใครกล้าไปวิจารณ์เหรอ แต่เชื่อไหมครับว่าท่านก็เคยเจอข้อกล่าวหาที่มาจากข้อมูลเท็จๆเหมือนกัน แต่แทนที่ท่านจะตอบโต้ด้วยอารมณ์นะครับ ท่านกลับใช้โอกาสนี้แหละ สอนบทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับการตัดสินคนอย่างมีปัญญาครับ ในส่วนแรกนี้เรามาเริ่มกันเลยว่าตอนนั้นเนี่ยข่าวลือที่มันสะพัดไปทั่วเกี่ยวกับพระองค์ มันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วท่านเริ่มต้นการตอบโต้ข้อกล่าวหาพวกนั้นยังไงครับ คือในยุคนั้นนะครับมีข้อกล่าวหาหลักๆ อยู่ สาม ข้อเลยที่ถูกปล่อยออกมา ข้อแรกเลยนะฮะก็คือบอกว่าท่านเป็นคนหนุ่มที่ไม่เคารพผู้ใหญ่ สอง ก็คือท่านเที่ยวไปโจมตีนักบวชกลุ่มอื่นๆทั้งหมด และ สาม คือสอนให้ทำบุญแบบเลือกที่รักมักที่ชัง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยสร้างความเข้าใจผิดในวงกว้างเลยครับ ทีนี้การตอบโต้ของพระองค์เนี่ยต้องบอกว่าเรียบง่ายแต่ส่งพลังสุดๆเลยครับ ท่านปฏิเสธข้อกล่าวหาแบบตรงไปตรงมาเลย แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือ ท่านไม่ได้หยุดแค่นั้นไงครับ ท่านกลับใช้โอกาสนี้สอนหลักธรรมที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นมาอีก แล้วท่านทำยังไงต่อ ท่านไม่ได้แค่ปฏิเสธเฉยๆนะครับ แต่ท่านใช้เรื่องนี้แหละ ชี้ให้คนเห็นว่าไอ้ข้อกล่าวหาเรื่องการวิจารณ์นักบวชเนี่ย มันเกิดจากความไม่เข้าใจในหลักการที่สำคัญมากๆของท่าน นั่นก็คือเรื่องทางสายกลางนั่นเองครับ ประเด็นมันน่าสนใจตรงนี้นะครับ คือพระองค์ชี้ให้เห็นภาพเลยว่า มันมีทางที่สุดโต่งอยู่สองฝั่งนะ ที่เราควรจะเลี่ยง ฝั่งหนึ่งก็คือการปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกิเลส หรือที่เรียกว่ากามสุขาลิกานุโยคอีกฝั่งก็คือการทรมานร่างกายตัวเองอย่างหนัก หรืออัตตกิลมถานุโยคพระองค์ไม่ได้วิจารณ์นักบวชทุกคนนะฮะ แต่กำลังชี้ให้เห็นว่าการปฏิบัติที่มันตึงไปหรือหย่อนไปทั้งสองทางเนี่ย มันไม่ใช่หนทางสู่การหลุดพ้นที่แท้จริง และทางออกคืออะไรล่ะ นี่แหละครับ คือคำตอบที่พระพุทธเจ้าเสนอ นั่นก็คือทางสายกลาง หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่ออริยมรรคมีองค์แปด มันไม่ใช่การปฏิเสธความพยายามนะฮะ แต่การใช้ความเพียรอย่างพอดี อย่างชาญฉลาด เพื่อนำไปสู่ปัญญาและความสงบอย่างแท้จริง โอเค ทีนี้มาถึงอีกข้อกล่าวหาหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องที่ว่าท่านไม่เคารพผู้อาวุโส ซึ่งเรื่องนี้นะครับ พระองค์ใช้อุปลักษณ์ที่แบบโอ้โหคมคาย แล้วก็จำง่ายมากๆเลยครับในการอธิบาย เรื่องราวนี้ทรงพลังมากครับ ท่านอุปมาว่าถ้าแม่ไก่ตัวหนึ่งออกไข่มาหลายฟอง ลูกเจี๊ยบตัวไหนที่จิกเปลือกไข่จนแตกออกมาได้เป็นตัวแรกสุด ก็ต้องถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของครอกใช่ไหมครับ ท่านก็บอกว่าในทำนองเดียวกันเลย พระองค์คือคนที่ทำลายเปลือกไข่แห่งอวิชชาหรือความไม่รู้ออกมาได้เป็นคนแรก ดังนั้นถ้าจะวัดกันที่ปัญญาแล้วเนี่ย พระองค์นี่แหละคือผู้อาวุโสตัวจริงครับ เห็นไหมครับ นี่คือการพลิกมุมมองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะฮะ คือพระองค์กำลังจะบอกว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่แล้ว ความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขอายุ แต่มันวัดกันที่ปัญญาต่างหาก และมาถึงส่วนสุดท้ายครับ ซึ่งผมว่าส่วนนี้แหละคือไฮไลท์และลึกซึ้งที่สุดเลย เราจะมาดูกันว่าพระพุทธเจ้าสอนวิธีประเมินคน ตัดสินคนอย่างเป็นธรรมและมีปัญญาอย่างไง ซึ่งเป็นหลักการที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากครับ คือหลักการของท่านเนี่ยมันไม่ใช่การมองคนแบบขาวจัดดำจัด ดีสุดขั้วเลวสุดขีด ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ แต่เป็นการมองแบบภาพรวม คนคนหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่น่าติ และก็ส่วนที่น่ายกย่องปนๆกันไป คนที่มีปัญญาจริง ๆ คือคนที่แยกแยะสองส่วนนี้ออกจากกันได้ครับ เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ท่านก็เลยวางกรอบไว้ สาม ข้อคือ หนึ่ง. หาเงินมายังไง สอง. เอาเงินไปใช้กับตัวเองไหม แล้วก็ สาม. แบ่งปันให้คนอื่นหรือเปล่า สมมุติว่ามีคนหนึ่งหาเงินมาแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่เป็นคนใจบุญมาก ชอบช่วยเหลือคนอื่น เราจะไปด่าเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ เราต้องบอกว่าเรื่องวิธีหาเงินเนี่ยน่าตำหนินะ แต่เรื่องการแบ่งปันเนี่ยโอ้โห น่ายกย่องจริง ๆ หลักการนี้นะครับ มันสอนอะไรเราได้ลึกซึ้งมากเลย คือมันบอกว่าต่อให้คนคนหนึ่งจะมีข้อเสียเยอะแยะเต็มไปหมด แต่เขาก็อาจจะมีเรื่องดีๆ ซ่อนอยู่ แม้จะแค่เรื่องเดียวก็ตาม คนที่มีปัญญาเนี่ยจะไม่มองข้ามความดีเล็กๆ น้อยๆ นั้นไป แต่จะมองเห็นแล้วก็ยอมรับมันได้เสมอครับ แล้วหลักการมองคนแบบแยกส่วนแบบรอบด้านเนี่ยไม่ได้ใช้แค่กับคนทั่วไปนะครับ ท่านเอาไปใช้กับนักบวชเหมือนกัน คือท่านจะแยกกันเลยระหว่าง ความพยายามในการปฏิบัติ กับผลลัพธ์ที่ได้จริง ๆ ซึ่งก็แฟร์มากๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นต้นตอที่ทำให้คนเรามองคนอื่นในแง่ร้ายตัดสินแบบไม่เป็นธรรม หรือทำอะไรที่ไม่ดี พระพุทธเจ้าก็ชี้ไปที่รากเหง้าในใจเรานี่แหละครับ สามตัวการสำคัญเลยคือโลภโกรธและหลง เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของการฝึกฝนตัวเองก็คือการมาจัดการกับเจ้าสามตัวนี้นี่แหละครับ เมื่อไหร่ที่เราเท่าทันแล้วก็เอาชนะมันได้ การกระทำของเราไม่ว่าจะทางกายวาจาหรือใจ มันก็จะไม่ไปทำร้ายใครอีก ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือคนอื่น และสุดท้ายนะครับคำสอนทั้งหมดนี้มันก็เหมือนกระจกที่สะท้อนกลับมาที่เราทุกคนเลยครับ ว่าเวลาที่เราจะตัดสินใครสักคน จะวิจารณ์ใครสักคนเนี่ยเราได้พยายามมองเขาแบบครบทุกด้าน เห็นความจริงทั้งหมดแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราแค่มองเห็นในส่วนที่มันตรงกับอคติ ตรงกับความคิดที่เรามีอยู่แล้วในใจ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครฟังแล้วได้สาระดีๆ เพื่อเส้นทางแห่งความหลุดพ้น คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางกันในเส้นทางนี้นะครับ